แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อนมันเป็นแค่สาร
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้วแต่แม่เขาไม่เอา
ฝากคลิปหนึ่ง ให้นายอนุทิน ชาญวีรกุลนายสนธิลิ้มทองกุลนายปานเทพที่สนับสนุนกัญชานักกัญชาหนา แล้วมาดูสิครับว่าร้านกัญชาเนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหนมันตั้งอยู่ได้ยังไงแล้วทำไมถึงไม่มีกฎเกณฑ์ควบคุมอันนี้ต่างหากที่ผมติดตาม ไปดูเลยครับ นี่ใช่ไหมหน้าโรงเรียนนี่ใช่ไหมเด็กเล็กๆนี่เป็นโรงเรียนเซนต์โยเซฟเนี่ยดูเด็กผู้หญิง 4-5 พันคนที่ถนนคอนแวนต์เนี่ยดูรถติดอยู่เนี่ยเขาจะมารับ ลูกสาวแล้วไปดูดิมันมาเปิดร้านกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเลย แล้วไอ้กระทรวงสาธารณสุขทำอะไรอยู่นี่คือมรดกบาปของนายอนุทินอ่ะตามผมมา เนี่ย มารับไหมเนี่ยถามว่าดิเขารู้ไหมว่ามีร้านกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยผมจะไปดูนะ เห็นไหมเนี่ยผู้ปกครองเขาเป็นคนบอกใช่ไหม ตามผมมาสินี่เป็นนี่ไง แล้วเขาขายอะไร ไม่ใช่แล้วใช่หลบไปไม่ใช่หลบไป นี่ไง นี่ร้านกัญชาอยู่หน้าโรงเรียนเลยนะแล้วเปิดได้ยังไงไอ้กระทรวงสาธารณสุขอนุญาตให้เปิดได้ยังไงใช่ไหมอยู่ไปดูฝั่งนู้นดู เนี่ยนี่มาดูนี่ ใช่ไหม อ่ะเลยข้างใน นี่ไงมาปิดแล้วเนี่ยผมมาถ่ายก่อนเลย ไปดิ เนี่ยไหม นี่ แล้วมาเปิดได้ยังไงกระทรวงสาธารณสุขเปิดได้ยังไงนี่เป็นมรดกบาปของนายอนุทินชาญวีรกุลหรือเปล่านะกัญชาหน้าโรงเรียนเซนต์โยเซฟมีถึง 5,000 คนนะอ่ะตอนนี้ปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิดนะบุหรี่เหล้าเขายังไม่ให้ขายในปั๊มน้ำมันไม่ให้ขายใกล้โรงเรียนนะมหาวิทยาลัยก็ไม่ให้ขายร้านเหล้า นะแต่ไอ้นี่มันเปิดร้านกัญชาหน้าโรงเรียนเซนต์โยเซฟที่คอนแวนต์ สีลม มันไหวเหรอกระทรวงสาธารณสุขทำอะไรบ้างนะออกกฎออกระเบียบหน่อยไม่ใช่ไปเอาใจนายอนุทินนายอนุทินเนี่ยหมดอำนาจวาสนาแล้วนะหมอต่างๆช่วยตื่นขึ้นมาที นะนี่มันมั่วมากเกินไปแล้วนี่มันทำมากเกินไปแล้วอ้าวดูอีกทีนี่ใช่ไหมมีร้านกัญชาเปิดอยู่ด้านหน้าเลย
ไม่เอากัญชา
นะ เนี่ยเห็นไหมผู้ปกครองเขาไม่เอากันหมดอะไม่รู้ตอนนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเดี๋ยวชื่ออะไรต้องทำจดหมายร้องเรียนพฤติการแบบนี้มันไม่เหมาะสมอนุญาตให้ได้ยังไง พัง รีบๆแก้ไขซะนะถ้าไม่แก้ไขเนี่ยผมจะไปร้อง ย้ายกันหมดอะ เดี๋ยวรัฐบาลหน้าใกล้ๆแล้วนะขอย้ายทั้งหมดปลัดกระทรวงอธิบดี พวกหมอต่างๆในกระทรวงสาธารณสุขที่สนับสนุนกัญชาเสรีขอให้ย้ายให้หมดครับ เหมาะไหม ไม่เหมาะเห็นไหมไม่มีใครบอกว่าเหมาะสักคน ครับเหมาะไหมเหมาะ ถ่ายแล้วเหรอบอกถามว่า
กัญชามันหน้าโรงเรียนได้ไง
หน้าโรงเรียนเลย เหมาะไหมอย่างเงี้ยเหมาะไหมหน้ากัญชาหน้าโรงเรียนน่ะร้านกัญชาหน้าโรงเรียนน่ะ ไม่เหมาะ ใช่ไหม แม่เด็กนักเรียนเดินเต็มกันไปหมดเนี่ยเดินผ่านหน้าร้านหน้าร้านเนี่ย วันนี้ปิดก็จริงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิดเดี๋ยวก็เปิดเปิดเดี๋ยวก็ปิดปิดนะนั่นน่ะนั่นน่ะมาเลยไปเลยนะ โรงเรียนเซนโย คอนแวนต์สีลมซึ่งเป็นโรงเรียนใหญ่ขนาดนักเรียน 5,000 คนมีตั้งแต่เด็กเล็กผู้หญิงไปจนถึงเด็กโตจะเข้ามหาวิทยาลัย ประเด็นสำคัญของผมก็คือการที่เปิดขายกัญชาอย่างเสรีโดยที่ไม่ได้พิจารณาถึงขอบเขตถึงจำนวนถึงเวลา ไม่ใช่เฉพาะที่นี่เท่านั้นร้านกัญชาที่เนี่ยเมื่อวานผมมาถ่ายเรียบร้อยแล้วนะป้ายห้ามไม่มีมีกัญชามีบ้องมีอะไรอยู่ ลักษณะแบบนี้แสดงถึงความบกพร่องอย่างชัดเจนของกระทรวงสาธารณสุข ที่มี คนก่อนรัฐมนตรีอนุทินเอาละเมื่ออนุทินไปก็เป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลสุขภาพของเยาวชนของประชาชนไม่ใช่มาส่งเสริมกัญชาขายกันแบบนี้ ผู้ปกครองทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาเห็น ผู้ปกครองทั้งหมดเนี่ยเขาย่อมไม่ยินดีด้วยเขาก็ต้องมาต่อสู้ถามว่าทำไมเขาต้องมาต่อสู้ เฮ้ยมึงบอกไอ้ที่เลื่อยเลยเงียบก่อนวะ ถามว่าทำไมเขาต้องมาต่อสู้ก็เพราะบุตรเขาไงเขาไม่อยากจะให้บุตรเข้ามาเดินผ่านเขาไม่อยากให้บุตรเข้ามาเห็น ร้านเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเขาทำเนี่ยให้เป็นสเปซให้เป็นพ่อแม่มารวม มาเป็นขายขนมขายอาหารต่างๆทำได้การเปิดร้านกัญชาที่อยู่หน้าสถานศึกษาลองพิจารณาดูนะครับคุณไม่ให้ขายเหล้า คุณไม่ให้ขายเหล้าในปั๊มน้ำมันอ่ะคุณไม่ให้มีผับใกล้มหาวิทยาลัยอ่ะคุณไม่ให้ร้านสะดวกซื้อขายบุหรี่ขายเหล้าใกล้โรงเรียนเอ้าและนี่ทำไมคุณให้ร้านกัญชามาเปิดขายอยู่หน้าโรงเรียนเดี๋ยวก่อนนะครับไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะครับผมจะบอกก่อนที่ขอนแก่นก็มี นะครับที่อยุธยาก็มีนะครับและที่สำคัญคือไอ้ร้านกัญชาที่เปิด 24 ชั่วโมงที่รามคำแหง ผมถามว่าคุณไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเลยคุณสนับสนุนกัญชาอย่างเสรีอย่างเงี้ยมันทำร้ายสังคมและผมก็ต่อสู้มาโดยตลอดในช่วงรณรงค์หาเสียง แต่ณวันนี้ผู้ปกครองทั้งหลายที่เขามาเขาต้องสละเวลามาเขารวมตัวกันมา ผมไม่ได้นัดหมายผมไม่ได้บอกว่า ผมจะมาต่อต้านแต่เขาเนี่ยเห็นผมต่อสู้รณรงค์เรื่องนี้วันนี้เขาก็เลยรวมตัวกันมาผมก็มาเมื่อวานผมมาทีแล้วประเด็นสำคัญก็คือณวันนี้กระทรวงสาธารณสุขช่วยตื่นทีหมดอิทธิพลของนายอนุทินแล้วเราไม่พูดเรื่องการเมืองเราไม่พูดเรื่องอะไรเราพูดเรื่องสังคมเราพูดเรื่องเยาวชน เราขอให้ท่านเนี่ยได้พิจารณาออกกฎระเบียบ เข้าไปหาตำรวจตำรวจทำอะไรไม่ได้ตำรวจไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตามกฎหมายอันนี้มันเป็นกฎกระทรวงของกระทรวงสาธารณสุขที่ประกาศออกมาให้ปลดล็อกกัญชาเสรีและที่สำคัญ คือผมก็ไปถามพรรคเพื่อไทยแล้วผมก็ไปถามพรรคก้าวไกลแล้วผมก็ไปถามพรรคไทยสร้างไทยแล้วผมไปถามพรรคทุกพรรคที่ร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลและเขาก็รับปากกับผมว่าไม่เอากัญชาเสรีไม่เอากัญชา สูญญากาศเอากัญชากลับไปเป็นทางการแพทย์ไม่ให้เปิดขายแบบนี้ ขอโทษนะครับ ผมถามว่าถ้าเกิดคุณมีบุตรหลานอยู่ที่เนี่ย นะ คุณก็ต้องมาซื้อของ เด็กก็ต้องถามว่าไอ้นี่มันร้านอะไรอ่ะ ไอ้นี่มันร้านอะไรอ่ะผมถามว่าคุณจะอธิบายเขาฟังยังไง เอาละอันนี้เป็นเด็กเล็กเด็กโตเขาก็จะต้องลอง เขาเป็นวัยที่อยากลองดังนั้นเขาก็อยากรู้อยากเห็นอยากลองคุณมาเปิดประเจิดประเจ้ออย่างเงี้ยอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยและกระทรวงสาธารณสุขผมถามจริงๆเถอะหัวใจคุณเนี่ยเป็นหมอคนหรือหมอผี ผมว่าคุณเป็นหมอผีมากกว่านะเพราะถ้าคุณเปิดขายเสรีอย่างเงี้ยหน้าโรงเรียนขายกัญชาได้นี่ใจกลางกรุงเทพนะครับสีลมนะครับและผมยังไม่พูดถึงโรงเรียนอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดไม่ว่าโรงเรียนมัธยมโรงเรียนอะไรต่างๆ คุณเอาสมองไปคิดเรื่องกฎเกณฑ์คุณไม่ได้ทำเลยผมไม่รู้ว่าผลนี้เนี่ยมาจากไหนมันมาจากรัฐมนตรีหรือมันมาจากนโยบายใครก็แล้วแต่ แต่วันนี้คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนกฎระเบียบผมจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรวบรวมผู้เสียหายทั้งหมดที่เกิดจากกัญชา2 วัน 3 วันก่อนเด็กผู้หญิงไปกินขนมโตเกียวผสมกัญชาคุณเอาน้ำกัญชาไปวางติดกับกล่องไมโล เด็กหยิบไมโลและหยิบน้ำนี่ไปกินด้วยเขาก็ไม่รู้เรื่องอีกนี่คือพฤติการต่างๆของรัฐบาลในสมัยที่นายอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งผมต่อสู้แต่ผมนั้นกำลังน้อยผมไปไหนผมไปกัน 4-5 คนผมไม่ได้ไป ได้ 5,000 คนตรงนี้ผู้ปกครองต่างๆเขาเดือดร้อนจริงเพราะเขามีลูกเรียนอยู่ที่นี่และไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวผมยืนยันได้มีร้านกัญชาอยู่ใกล้สถานศึกษาอีกจำนวนมากพร้อมกันนั้นก็ยังมีร้านกัญชาที่เปิดขาย 24 ชั่วโมงไม่ได้กำหนดเลยคุณมีเหล้าคุณยังกำหนดให้เวลาซื้อกี่โมงเวลาไม่ขายกี่โมงคุณมีเหล้าคุณยังไม่ขายในปั๊มน้ำมันคุณมีบุหรี่มีเหล้ายังไม่ขายในสถานใกล้สถานศึกษาคุณมีกฎทุกอย่างแต่สำหรับกัญชาคุณไม่มีกฎไม่มีระเบียบอะไรเลยสักอย่างเดียวนี่ประเด็นปัญหาที่ผมอยากจะมาแถลงและให้ส่งสัญญาณไปอย่างด่วนไล่100 ข้อ MOU ของคุณเนี่ยควรจะใส่เรื่องกัญชาไปด้วยนะไอ้100 วันเนี่ยไอ้100 วันที่จะทำเนี่ยใส่เรื่องกัญชาเพิ่มเข้าไปด้วย วันนี้พี่น้องครับ ผู้ปกครองทั้งหลาย ที่ท่านมาส่งบุตรสาวท่านท่านได้เห็นแล้ว ท่านช่วยส่งสัญญาณหน่อยว่าท่านไม่เอากัญชาหน้าโรงเรียน เห็นไหม คุณเห็นไหมคุณส่งสัญญาณไปถึงกระทรวงสาธารณสุขและโรงเรียนอื่นๆผมก็จะไปผมจะดูแล้วกันระหว่างคุณกับผมอะนะใครจะพังก่อน
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายจ้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย